สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการสร้างเมนูใน Joomla นะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็คงต้องเข้าล็อกอินเข้าสู่หน้า Administrator ก่อนนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ให้เพื่อนๆมาที่เมนูนะครับ ในเมนูนี้จะมีอยู่2ส่วน ส่วนที่เป็นเมนู Manager นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นรายการของเมนูที่เราได้สร้างไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะทำการสร้างเมนูใหม่นะครับ เราต้องเลือกที่เมนู Manager นะครับ ในเมนู Manager ก็จะมีรายชื่อของเมนูที่เราได้ทำการสร้างเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการสร้างเมนูใหม่โดยการคลิกที่ New นะครับผม ในรายละเอียดของเมนูใหม่นี้ให้เราใส่ชื่อของเมนูเข้าไปนะครับ ในที่นี้ผมจะใส่คำว่าเมนู Demo นะครับ ในรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเราให้เราใส่เหมือนกันก็ได้ครับ ผมมา Copy นะครับ แล้วก็วาง หลังจากนั้นก็ให้ทำการเซฟ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าในรายการสุดท้ายเนี่ยก็จะมีเมนูใหม่ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายนิดนึงนะครับว่าหลังจากที่เราสร้างเมนูใหม่มาแล้วเนี่ย Joomla เองก็จะทำการสร้างโมดูลสำหรับเมนูตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ เราลองไปดูโมดูลของเมนูก่อนนะครับ ไปที่ Extension เลือก Module Manager นะครับ สังเกตดูนะครับ <coughs> จะมีโมดูลตัวหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อเหมือนกับเมนูที่เราสร้างนะครับ แต่ว่าในสถานะตอนนี้เนี่ยก็คือยังไม่เปิดใช้งานนะครับ ตอนนี้ให้เรากลับมาที่เมนูอีกครั้งนะครับ ดูรายชื่อของเมนู เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้เมนูใหม่เรามีเกิดขึ้นมาในรายชื่อของเมนูแล้วนะครับ ให้เราเลือกที่เมนูใหม่ที่เราสร้างครับ ตอนนี้ในเมนูใหม่ที่เราสร้างเนี่ยยังไม่มีลิงก์เมนูที่เราจะกำหนดขึ้นมานะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการสร้างลิงก์เมนูในเมนูใหม่นี้นะครับ เราจะลองสร้างลิงก์เมนูขึ้นมา1ลิงก์นะครับ โดยเลือกที่ New ตอนนี้ก็จะเป็นให้เรา select เลือกเมนูต่างๆนะครับ เราจะเลือกเป็นลิงก์เมนูสำหรับบทความนะครับ แล้วก็เลือกเป็นบทความ ทีนี้ให้เราเลือกบทความที่เราจะนำมาลิงก์กับเมนูนี้นะครับ กดที่ select ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นบทความนี้นะครับ ก็คลิกเลือกบทความนี้ จากนั้นก็ตั้งชื่อของลิงก์เมนูตัวนี้นะครับ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ให้ใส่เหมือนกัน แต่เป็นตัวเล็กหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีช่องว่างตรง ชื่อนะครับ ก็ให้ใส่เป็นเครื่องหมายขีดไว้นะครับ จากนั้นก็กด Save เห็นไหมครับ ตอนนี้เพื่อนๆจะมีเมนูลิงก์เกิดขึ้นมา1ลิงก์นะครับ ทีนี้เราจะกลับไปที่โมดูลของเมนูตัวนี้นะครับ เราจะทำการ เปิดการใช้งานของเมนูตัวนี้นะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ยจะถูกกำหนด position ไว้ที่ด้านซ้ายอยู่แล้วนะครับ ให้เราคลิก enable ได้เลยนะครับ จากนั้นเราลองไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เมนูของเรา เกิดขึ้นมาที่ในหัวข้อ position ด้านซ้ายนะครับ เราลองคลิกดูครับ เท่านี้เราก็จะได้เมนูใหม่พร้อมกับลิงก์ที่สำหรับใช้งาน Connection กับบทความของเราแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะทำการเปลี่ยนตำแหน่งของ เมนูโมดูลตัวนี้ได้นะครับ โดยการไปที่ Module Manager แล้วก็เลือก ที่ เมนู ตัวที่เราสร้างใหม่นะครับ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยน Position จากตรงนี้นะครับ ว่าจะให้ไปอยู่ตำแหน่งไหนนะครับผม จากนั้นก็ทำการเซฟ นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆพอที่จะเข้าใจพื้นฐานการสร้างเมนูแบบคร่าวๆไว้แล้วนะครับผม ไว้คราวหน้าเราจะทำการสร้างรูปแบบของเมนูกันต่อนะครับ ขอบคุณครับ